วันนี้ก็ ทดลองดูนิดหนึ่งเนาะเพื่อนว่า สัญญาณดีหรือเปล่าเพราะว่า ฟ้าครึ้มเนาะ ฟ้าครึ้มมากฝนก็ตก ฝนตกมารินๆเนาะ กลัวจะ ฝนลงเม็ดมานิดหนึ่งกลัวจะไม่มีสัญญาณ บรรยากาศทุ่งนายามเย็นเดินเพื่อนตอนนี้ก็อยู่ในทุ่งนาโอ้อยู่ก็ <laughs> ในทุ่งนาที่ไหนอยู่บนถนน <laughs> อยู่ถนน ตัดผ่านทุ่งนาเนาะ อีสาน ทุ่งนากว้างใหญ่มองแล้วทุ่งนากว้างใหญ่มาก กว้างใหญ่สุดสายตาเนาะ ฝากถึงคนไกลบ้านเนาะเผื่อไม่ได้อยู่บ้านเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็นึกถึงทุ่งนา ไม่รู้เพื่อนๆนึกถึงทุ่งนาหรือเปล่าบางทีก็ไป ในตัวเมืองใหญ่ เห็นห้างใหญ่ๆเห็นบรรยากาศสะดวกสบายก็ ลืมนึกถึงชนบทเนาะ นี่ หว่านตรงนี้หว่านโดนไม่ค่อยโดนน้ำฝนเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยมีหญ้าอาจจะมีบ้างเนาะ แต่อีกฝั่งหนึ่งหญ้าเต็มเลยเพื่อนแต่ฝั่งนี้ให้ดูตรงที่ไม่ค่อยมีหญ้าก่อน ถ้าแปลงที่มีหญ้าเดี๋ยวดูทีหลังเดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจ <laughs> ว่าหญ้าทำไมเยอะขนาดนี้ชาวนาจะได้ข้าวหรือเปล่า ไม่ใช่ทำง่ายๆเด้อนานเพื่อน บางทีก็ หว่านเจอฝนตกน้ำเยอะก็ไม่งอกงอกมาก็พร้อมหญ้า ฝั่งนี้ก็สวยอยู่ถือว่าใช้ได้อยู่หนาอยู่ มองไปก็มีต้นข้าวเยอะกว่าต้นหญ้า เห็นหรือเปล่าเพื่อนมองเห็นหรือเปล่า <laughs> หมุนไหมน้อนี่ หมุนไหม ถ้าหมุนก็บอกเพื่อนเพื่อน <laughs> ฝั่งนี้เพื่อนฝั่งที่มีหญ้าเนาะนี่ การหว่านข้าว ตอนฝนตก โดนน้ำฝน กับหว่านข้าวตอนแห้งๆต่างกัน เพื่อนนี่ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้เจอฝนก็เลยโอ้เจอฝน <laughs> ก็เลยงอกหญ้ามามีแต่ดอกหญ้าแบบนี้ นี่ ไปไหนกันหมดเนาะนี่ สัญญาณมีหรือเปล่า <laughs> พามาดูทุ่งนา จริงๆแหละเพื่อนๆอยากไปดูบรรยากาศในเมืองจริงๆ โอ้วิวสวย นี่ทดลองก่อน เดี๋ยวประมาณอีกสองนาทีท่านเพื่อนไม่มาก็จะลงก่อน เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่มาก็ เราก็จะลง <laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอีกสองนาทีก่อนเนาะ คอยดูอีกสองนาที ผมทดลองดูก่อนว่าสัญญาณมีหรือเปล่า ฟ้าครึ้มทั้งวันวันนี้มืดมากเลยฝนก็ตกลงมานิดๆนิดๆแล้วตอนนี้ มันไม่ชัดเนาะใกล้จะมืดแล้วด้วยเนาะตอนนี้ ช่วงหน้าฝนก็จะลำบากนิดนึง เวลาถ่ายไลฟ์สดช่วงหน้าฝน ถ้าไม่ชัดผมก็ไม่อยากให้เพื่อนดูตอน <laughs> ตอนไม่ชัดเนาะมองไม่รู้เรื่องเนาะ เดี๋ยวก็จะลงแล้ว ทดลองดูเฉยๆ ออกมาถ่ายคลิปเนาะก็เลยลองไลฟ์ดูว่ามีสัญญาณไหม สักห้านาทีก็พอเนาะ ถ้าไม่ชัดเนาะ แค่นี้ก่อนเนาะ <laughs> โอ้ทำไมลงไม่ได้ ทำไมลงยากสัญญาณไม่มีลงยากมากเลย